ทำอะไรอะ
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายวิดีโอครับ
เออ
ดอกอะไรครับ
ดอกกุหลาบขาวจ้า
เออสวยดีนะ
เออ เนี่ยชอบชอบดอกตรงเนี้ย
เอา
ต้นไม้ตรงเนี้ย
ถ่ายกันเอ๊ะถ่ายกันไปถ่ายกันมา นี่นะครับดอกไม้งดงามนะครับ ร่มรื่นเย็นสงบ
ห้องน้ำอยู่นอกยายไปเข้านอก ไปออกไปแล้ว ขโมยไปมาแล้ว ดูไม่ได้เพราะว่ากินกาแฟแล้วต้องกดเยี่ยว เยี่ยวออกมากินกาแฟ
ท้องป่องเลยอ่ะ ว่าฉี่อ่ะ
อันนี้เอออันนี้ไม่มีดอกเป็นสีชมพูด้วยนะครับ เป็นดอกลำโพง
วางไว้นั่นแหละ
ตอนนี้ก็ มาทำบุญที่วัดพระธาตุผาแก้วที่เขาคอนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยากาศก็สวยงามมากเลยครับ มีดอกไม้ งดงาม ดอกกุหลาบเต็มวัดเลยนะครับ มาดาม
ร้อนแดด
นี่เป็นมาดามนะครับ เขาต้อง เขาต้องถือกระเป๋าหลุยตลอดเวลาไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เป็น เป็นเหมือนเครื่องประดับประจำตัวเขาตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วก็กำลัง เดินทางจะกลับลพบุรีนะครับ ด้วยรถคันนี้พาเราตะลุยไปทั่ว รอบรอบโลกแล้วนะครับ นี่ลุงเอียดนะครับ
อะไร
มีป้ามุกดานะครับ มีโชเฟอร์ของเรานะครับ
เฮ้ยร้อนแดด แก้วครับ
เยี่ยวเนี่ยปวดเยี่ยวเนี่ย
น้าผักกาดง
เยี่ยวไหนเนี่ย
ข้างนอก
จะไปทางไหนเนี่ยกลับทางเก่าหรือกลับทางใหม่
กับข้างใน
กับเนี่ยวนขึ้นไปเนี่ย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 
ไปข้างในนี่แหละเพราะว่าเขามีรถอยู่เพราะว่ามีทางเข้าเห็นอยู่วัดเขาว่าไม่ใช่อย่างนี้ทางนี้
แต่ทาง
นู่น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 เห็นรถเต็มเลยข้างบนนู่นน่ะ
เออ
ทางที่เรามาได้หน้าเรา
รถตู้อีกต่างหาก
เออ